แม่เหมียวเด็กวัด แม่เหมียวเด็กวัดนั่งรวมกลุ่มชุมนุมกัน อยู่ในศาลานี้ รอหลวงปู่หรือ รอหลวงปู่ไปเดินแอวเดินเที่ยวกันละ เดินตามมาละ วิ่งนำหน้า <laughs> อยากเดินเที่ยวเหรอ หลวงปู่เดินมาวิ่งนำหน้าเลย เอ้าไปเที่ยวไหนนะไปเที่ยวไหน พาหลวงปู่ไปเที่ยวก็ได้ปะ พาหลวงปู่ไปเที่ยวดีกว่าเนาะพาไปเที่ยวทางไหนหลวงปู่เดินตามไม่ทัน เหมียววิ่งเร็วเหมียววิ่งเร็วหลวงปู่ตามไม่ทันแล้ว เจ้าไก่ ไก่น้อยไก่ใหญ่ พาเหมียวไปเดินเที่ยวไปเร็ว พาเหมียวไปเดินเที่ยวกันเหมียวอยู่นี่ เดินตามกันมาแล้วเดินตามกันมาแล้ว เจ้าเหมียวเหมียวทั้งหลาย เดินตามกันมาร่วมเล่นร่วมกันกลุ่ม รวมกลุ่มเล่นกันกับไก่ เด็กวัดโป่งชัยเล่นกันสบายใจณสนามหญ้าแห่งนี้ ที่พุทธสถานวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง นั่งเล่นเดินเล่นพักผ่อนสบายใจ ฟังเสียงนกธรรมชาติแสนสุขใจ ครับหลวงปู่หลวงปู่ก็ขอนำภาพ ความน่ารักของน้องน้องเหมียวน้องน้องไก่ เล่นกันเพลิดเพลินสบายใจ ที่วัดโป่งชัยครับ เด็กวัดโป่งชัยให้ดูทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ